คุณแม่ก็มองหน้ามันเลยคราวนี้เงยมองเลย
เออ
แล้วก็บอกมันว่า keep it
เก็บมัน เก็บมันไว้
It too small for me
ว้าย
อ่ะเมื่อกี้ค้างไว้ <coughs> เออ
เมื่อกี้พูดถึงเรื่องไปเมืองนอกของคุณแม่
ไปเมืองนอก
มีเรื่องราวมากมายเหมือนกันเวลาคุณแม่ไปเมืองนอก
เมื่อก่อนนะไปบ่อยมากแต่ทีนี้
อ่าอ่า
เที่ยวเหรอคะ เที่ยวเหรอคะ
ไปทำงานค่ะ
อ๋อ
ทำงานบ้างถ่ายหนังบ้างถ่ายละครบ้างแต่เมื่อก่อนที่เที่ยวจนแบบโอ้
อ๋อเหรอ เมื่อก่อน
ชอบเที่ยว
โหเดือนหนึ่ง3ประเทศ2ประเทศ
เออ จริงเหรอที่อเมริกาที่เคยไปเจอที่เคยหนูเคย ฟังมาที่ไป ลงรถใต้ดินแล้วมีคนมา
อ๋อ ที่ไหนนะ
ฮะ
ที่อเมริกาป่ะ
อเมริกาเหรอคะแม่
อเมริกาใช่ไหม
เออ
ใช่ใช่
เกิดเรื่องอะไรคะ
แม่ไปกับเนี่ยกองถ่ายเนี่ย แล้วก็วันนั้นช้อปปิ้งกันกับดึกนั่งรถไฟใต้ดิน
เออ
ก็เห็นว่าแม่เนี่ยเป็นผู้หญิงนั่งอยู่คนเดียว
สวย ๆ ด้วย
มันก็เหมือนกับว่าคงจะจีบอะ
เออเออ
แล้วมันก็พยายามทำทุกวิถีทางให้คุณแม่เงยไปมองหน้ามันและให้สนใจมันคุณแม่ก็
เออ เออ
เขายืนอยู่เหรอคะแม่
นั่ง
เขายืนอ๋อเขายืน
ยืนข้างหน้าเลยยืนอยู่ข้างหน้าคุณแม่ตรงนี้รถไฟใต้ดินคุณแม่ก็นั่งอย่างเงี้ยนั่งจับอย่างเงี้ยแล้วก็มอง
ม้วนกระเป๋าไหมคะกระเป๋าพัน
ตามสถานีต่าง
กระเป๋ายังอยู่ไหมคะ
แขนไหมคะ
ๆก็มีกระเป๋าก็เกาะอยู่บนตักเนี่ยก็มองเมื่อไหร่จะถึงสถานีนี้สักทีก็เลยไปแล้วก็มองไปเรื่อยมันยืนอยู่ข้างหน้าเนี่ยมันก็ทำขาอย่างเงี้ยให้คุณแม่มองมันแล้วก็มองหน้ามันก็ไม่มอง
เออ เออ
ดีดนิ้วต่อหน้าอย่างนี้เลยเราก็ไม่สนใจทั้งดีดนิ้วทั้ง
เออ
เอาหน้ามาใกล้ๆ
กระติบขา
หมายถึงว่าแบบเรียก
แม่อย่างนี้เลยเหรอนะ
คือเรียกแบบ
แม่อย่างเงี้ยเหรอคะ
แบบเรียกร้องความสนใจทุกอย่าง
ใช่ เรียกร้องความสนใจให้คุณแม่สนใจมันให้ได้
อืม
แต่เราก็ไม่สนใจตัวใหญ่นะใหญ่เลยคุณแม่ก็ไม่สนใจแต่มันก็อีกหลายป้ายก็จะลงแล้วก็เฉยๆสักพักหนึ่งมันทำไมรู้ไหม
ยังไงแม่
รู้ไหมคะ
ไม่ทราบ
ทำเรื่องไม่ดีเหรอคะ
รู้ไหม มันรีดทุกกางเกงเลย
มันอะไรนะคะแม่
มันรูดอะไรรีดทุกกางเกงอะ
รูดสิมันเก๋
อ๋อ แม่มันรีดซุปกางเกง
มันรีดซุปรีดซุป
เมื่อไรเราจะไป
จะรีดซุปคืออะไรวะ
มันรีดซุปกางเกง
มันเรา มัน
รูดซิปไม่ใช่รีดซุป
เลย
มันรีบ
แม่
รีบเดี๋ยวก็จะรีบซุกไปด้วยเลยเนี่ย
รูดซิปลง
รูดซีบกางเกงลง
รวมถึงกางเกงอะไรอะ
แล้วปุ๋ยปุ๋ยปุ๋ยดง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 ใส่หน้าแม่แล้วเหรอ
ควักออกมาต่อหน้าเลยอะ
เพราะว่ายืนตรงหน้าแม่ด้วยแบบนี้ถูกไหมคะ
ก็อย่างนี้เห็นไหมขณะนี้ยังเดี๋ยวยืนนะขณะที่ตัวเตี้ยยังแค่เห็นแล้วมันสูงกว่านี้เราก็ตรงตาเรา
เออ
ฟรับ
พอดีเลย
เออ
อุ้ยก็
ทำไงอ่ะ
ในใจอะช็อก
เออ
แต่ต้องทำให้รู้ว่าไม่กลัว
เออ
ถ้ายิ่งกลัวมันยิ่งแหมไอ้นี่ง่ายมันยิ่งกลัว
คือ feel ข่มใจเลยล่ะ
กลัวมันจะยิ่งชอบใจ
ใช่ใช่
ก็มันยิ่งชอบแต่เอ้ยอะไรอย่างนี้ไม่เอาเลยคุณแม่ก็มองหน้ามันเลยคราวนี้เงยมองเลย
เออ
แล้วก็บอกมันว่า keep it
เก็บมัน เก็บมันไว้
It too small for me
ว้าย It's too small for me
ใช่บอกมันอย่างนี้เลย แล้วมันก็อายป้ายหน้ามันลงกระโดดไปเลย
ว้ายแม่แรงมาก
แล้วคุณแม่ก็นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตโอ๊ยคล่องอย่างนี้เลย
โอ้แม่รับมือสถานการณ์เก่งมากกว่าข่มใจเก่ง
แบบนิ่งเนาะนิ่ง
ใช่
อ่ะ
เนาะ
แล้วนี่เนี่ยจำไว้เลยนะถ้าเจออะไรที่มันอย่างนี้นะอย่าไปทำเป็นกลัวกลัวด้วยเหมือนจะได้ใจว่ามันยิ่งใหญ่มันแต่ของมันใหญ่จริงๆนะ
เออ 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 <laughs>